ดีไปกับโทรศัพท์ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่อาจจะเข้ามาแจมหน่อยนะเข้ามาแจม จะแนะนำบางเรื่องนะครับจะแนะนำบางเรื่อง เรื่องที่จะทำอยากให้ทุกคนรู้ก่อนเลยว่าเราจะทำอะไรวันนี้นะ เราจะโฟกัสที่ passing นะ อย่างแรกคือโฟกัส passing ตรงนู้นเราจะเล่น passing ตรงนู้นแล้วก็เรื่องของ transition คือการเปลี่ยนจากรุกไปรับ อันนี้คือใน section แรก section ที่สองที่พี่หมูวางไว้ตรงนี้จะเป็นเรื่อง attacking จะเริ่ม 1 1 2 1 3 2นะจบแค่ตรงนี้เพราะฉะนั้นกูจะโฟกัสประมาณ3เรื่องคืออะไรบ้างอันแรกอะไร passing อันที่2อะไร attacking transition จาก รุกเป็นรับรุกเป็นรับแล้วก็มาเป็น attacking ตามอันนี้แล้วก็จะจบที่ small size เดี๋ยว small size ดูว่าจะเล่นสนามใหญ่ไหมรอดูน้องก่อนว่าเขาจะเล่นกี่โมง โอเคไหมโอเคนะเดี๋ยวจะวางกับพี่หมู15นาทีไป session แรกประมาณ15นาทีคือพี่จะทำแบบคมๆหน่อยนะไม่มายืดยาดแล้วเดี๋ยวจะแบ่งเป็น2กลุ่มครับเดี๋ยวจะเลือกคนทำแล้วก็มาตรงนี้ประมาณ15นาทีจะอยู่ตรงนี้ประมาณ45นาทีไม่เกินชั่วโมงแล้วก็จะไป small size โอเคเอาละไปดู
เดี๋ยว
Reaction attack to defense ลุกไปรับเห็นไหมบอลจะเสิร์ฟตัวนี้ตลอดแล้วเดี๋ยวเราจะเล่น 4-1 ในบล็อกนี้คุณเห็นบล็อกสีน้ำเงินไหม 4-1 transition มาฝั่งนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ โทมัสมาโทมัสใส่สีดำเลยสีดำก่อน
เรียกเขาวิ่งเร็วๆเลย
นี่คืออะไรปีเตอร์โอเค บูม เดสแล้วก็บอสนะโอเค ขอบอลไปหนึ่ง ไอ้บอสอยู่ฝั่งนู้น เรายืนที่ลายนี้เรายืนที่ลายนี้ บิ๊กอยู่ลายนู้น โอเคเราจะเล่นที่ลายอย่างนี้ตลอดนะแต่อย่าให้ออกไปนอกลายเยอะ เล่น2จังหวะ ไม่เกิน2คุณจะเล่น1จังหวะก็ได้2จังหวะได้เสร็จพาร์ทเปลี่ยนไปฝั่งบอสสมมติว่ายกตัวอย่างนะ1ให้มาให้มา2 3 4 5 6จังหวะที่6ให้มาจังหวะที่7มันต้องไปนู่นแล้วพอไปปึ้งพี่กับบิ๊กต้องไปนี่มาฝั่งนี้ แล้วก็โทมัสมาป้องกันฝั่งนี้ คุณสองคนก็อยู่ก็เหมือนเดิมเราก็จะเล่นตรงนี้ตลอดพอเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนปุ้งไปนู่นโอเคไหม ในจังหวะที่ประมาณ6หรือ7ต้องไปแล้วนะไม่ใช่8 9 10ไม่เอาเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเล่นตรงนี้คิดไปด้วย มันเท่าไหร่แล้ววะมันเท่าไหร่แล้วถึงจะไปตัวนู้นได้เดี๋ยวลองเล่นดูนะเอาบอลให้พี่บอลให้พี่ พร้อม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 เล่นเล่นเล่นขยับขยับให้แล้วขยับให้แล้วขยับเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว up ด้วย up ด้วยอย่าให้เสียอย่าให้เสียโอเคครับขยับดีมากดีมาก
สามมา
ขยับไว้อย่าเสียอย่าเสียอย่าเสีย
6
โดนดีมากถูกต้องถูกต้องโทมัสคอนโทมัสโทมัส ได้บอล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 
7
โอเคถูกต้องถูกต้อง
2 3
1 นาที1 นาที โทมัสไล่ให้ได้ไล่ให้ได้ไล่ให้ได้
เยี่ยมมาก
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
เสียงเอ้ยเพิ่มเสียงนี่
2
เสียงด้วยเสียงด้วยเสียงด้วย
หน่อยสื่อสารหน่อย
คิดตลอดคิดตลอดเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
เร็วต้องเร็ว ปล่อย
ดีมาก
มาเข้าหนึ่ง
โอเค stop หยุดหยุดดีมากดีมากแบบนี้นะแบบนี้ยกตัวอย่างตะกี้โทมัสตัดบอลได้โทมัสให้บอลดิให้บอล โทมัสตัดบอลได้ ตัดบอลเสร็จคุณมีเป้าหมายคือคุณเห็นกลวยไหม คุณฮิตกลวยเลยคือเตะให้โดนกลวยเพราะฉะนั้นสีเขียว เมื่อไหร่ที่คุณเสียบอลคุณทำอะไร
ป้องกัน
ป้องกันไล่คืนไม่ใช่เสียแล้วเราปล่อยตัวที่ไม่ใช่เพราะเขาจะยิงประตูเรานะถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เสียปุ๊บไล่คืนเลยโอเคนะเอามาใหม่บอลมาใหม่ เพิ่มเติมอีกนิดนึงจังหวะที่จะเปลี่ยนไอ้จังหวะที่ภูมิ turn ไปนู่นไม่อยากให้เล่นแบบนี้ต้องการที่เซตคือปึ้งคือหลังตัดคืนตรงไหนก็ได้2ตัวนี้เพื่อจะเปลี่ยนไปตัวนู้น ไม่ใช่ตัวนี้ turn ไม่เอานะไม่เอาหาจังหวะที่5และ6เซตแล้วไปตัวบนให้เร็วพร้อมพร้อมพร้อมครับเล่นเล่น1 นาที1 นาทีโทมัส ไล่ไล่โอเคดีมากดีมากเซิร์ฟบอลเซิร์ฟบอลเซิร์ฟไปฟังเลยก็ได้นะเซิร์ฟไปฟังเลยก็ได้
บอลหลังมึง
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว อย่าเสียง่ายอย่าเสียง่ายโอเคโอเคอย่าโอเคถูกต้องถูกต้องเล่นเล่นขยับขยับ
มา 5 ใจเย็น
ขยับให้บอลเร็วๆให้บอลเร็วๆ เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว 6แล้ว
6 แล้ว
ไล่ไล่ไล่เอาบอลขึ้นเอาบอลขึ้นดีมากโอเคเอาบอลมาคล้อง
กัน มา 2
เอาบอลมาคล้อง
วิ3
ครับเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟฝั่งนี้เลยเสิร์ฟฝั่งนี้เลยโทมัสมาโทมัสมา อีก20วิโทมัส20วิไล่ไล่ไล่เท่าไหร่แล้ว6
5
6แล้วดีมากโอ้ลูกเลียดลูกเลียด stop หยุด ไปลูกเลียดถ้าไม่ได้ใจเย็นๆถ้าไม่ได้คุณยังมีโอกาสจับไง ไม่จำเป็นต้องจังหวะเดียวตลอดพี่บอกเล่นไม่เกิน2ภูมิเปลี่ยนโทมัส ฝั่งนู้นดูไว้ด้วยนะคุณจำดูด้วยนะเดี๋ยวคุณจะเล่นฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ทำตรงนี้ให้ดูก่อน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเวลาเสียบอล อย่ายืนเฉยๆเสียบอลไล่คืนเสียบอลไล่คืนตลอด เอามาที่หมูนะพร้อมเอ๊บเล่นเล่นขยับขยับโทมัสขยับด้วยขยับด้วย
3
ดีมากดีมากให้บอลแรงๆให้บอลแรงๆไม้ก็แก๊กไม้ก็แก๊ก
7มา
ดีมากเท่าไหร่แล้วมันโอเค
อุ้ย
เอ๊บ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ให้เสียงให้เสียงให้เสียง โอเค stop หยุดหยุดหยุด ตอนนี้บอลแบบนี้ไม่เอาบอลแบบที่ วินเนอร์ทำไม่เอาถ้าให้แล้วมาคลองนี้ไม่เอาเลยยกตัวอย่างทำไงได้บ้าง ทำไงได้บ้าง ส่งเพื่ออะไร ส่งเพื่ออะไร ไม่รู้ส่งเพื่อให้ภูมิขยับอ่ะภูมิขยับไปเอาดิ ให้มาใหม่ คุณอาจจะเกิดช่องนี้แล้วไปเจ็ดไปนู่นแล้วนี่ไงเพื่อให้คู่ต่อสู้ขยับไงแต่ถ้าคุณเอาจับไว้กับที่คุณไม่ได้ไปไหนเลย โอเคไหมเอาใหม่นะ20 วิพร้อมฮึบเล่นเล่นขยับขยับตลอดขยับตลอดคิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนให้บอลดีๆให้บอลดีๆโอเคถูกต้องถูกต้อง ดีมากครับฮึบเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟลูกต่อไปลูกต่อไปลูกต่อไป อย่าเสียบอลง่ายอย่าเสียบอลง่ายอย่าเสียบอลง่ายไล่ไล่ไล่เอาขึ้นดีมากโอเคครับเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยลูกใหม่ลูกใหม่10 วิ10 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 วิ อย่าเสียง่ายอย่าเสียง่าย เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วดีมากครับใครมาช่วยใครมาช่วย
2 3
คิดคิดคิด
เยี่ยม
อย่าก๊อกแก๊กอย่าก๊อกแก๊กโอเค
เข้า
อ๊บอ๊บ
มัดให้บอลไม่มีน้ำหนักหน่อย
เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วโทมัสให้บอลดีๆ
5 แล้ว6
โอเค
เอาให้เจ็ดแล้ว
ภูมิไล่หน่อยภูมิภูมิภูมิเอาให้ได้ภูมิตัดบอลให้ได้ตัดบอลให้ได้ดีมากภูมิโอเคเปลี่ยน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 
3
ให้บอลไม่มีน้ำหนักหน่อยมัด
ไอเดี๋ยวโทมัสเปลี่ยนกับวินเนอร์สลับที่กันบ้างสลับที่กันบ้างสลับที่กัน
มันหมุนกันได้ตลอดในสี่เนี้ยไม่ใช่ยืนปักหลัก
บิ๊กไปอยู่ตรงนู้นบิ๊กไปอยู่ตรงนู้นเลยโอเคสลับกันบ้างสลับกัน
มันหมุนกันได้ตลอดสี่ตัวเนี้ยไม่ใช่อยู่แล้วก็อยู่เลยสลับ
พร้อมพร้อมพร้อมฮึบเล่นเล่นเล่น ให้บอล firm หน่อยให้บอล firm หน่อย ให้บอลมา firm ให้บอลมา firm ดีมากดีมากเท่าไหร่แล้วเปลี่ยนดีมากถูกต้องถูกต้องใครช่วยใครช่วย
แบบนี้เนี่ยลืมไม่ลืม
ใครช่วย ได้ครับเซิร์ฟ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 มาแล้ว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 โอ้ไล่แย่งคืนโอ้ครับหยุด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 คุณเห็นอะไรไหม ช้าช้าช้าอ่ะตอบเห็นอะไรตะกี้เห็นอะไร เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เร่งจังหวะ
อะไรนะ
เร่งจังหวะ
เร่งจังหวะแล้วอะไรอีก
เดี๋ยวบอลง่าย
เสียบอลง่ายแล้วเสียอะไรอีก เสียแล้วไม่ได้ไง พอเวลาเสียปุ๊บทำไมเตเวสมีโอกาสที่จะยิงประตูอ่ะเพราะอยู่ใกล้สุดคุณต้อง reaction คุณอยู่เห็นคุณต้องเข้าหาไงไม่ได้ยืนให้เขายิงประตูไม่ได้ มันแค่1 นาทีเองเหลือ15 วิแล้วพร้อมพร้อมพร้อมครับครองบอลให้เหนียวครองบอลให้เหนียว ให้เสียงหน่อยให้เสียงใครจะไปตรงไหนให้เสียงหน่อยโอเคโอเค firm หน่อย firm pass firm pass firm pass firm หน่อย firm หน่อยบอส firm หน่อย
เปลี่ยนได้หมด
firm หน่อย
มันทดแทนได้หมด
โอเคโอเคดีมาก หาตัวเปลี่ยนโทมัส firm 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 up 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 จับบอลดีๆจับบอลดีๆโหเล่นได้ทั้งสองจังหวะ เล่นได้ทั้งสองจังหวะ โอเคโอเคเซตเปลี่ยนไปครับนั่นแหละถูกต้องถูกต้อง
3
ขยับอย่าเสียบอลเตเวสไล่หน่อยเตเวสดีมากเตเวสครับ
บอลเจ็ดตรงนี้
เล่นเล่นเล่น
เข้า
ดีมากดีมากถูกต้องถูกต้อง สี่โอ๊ตทำยังไงทำยังไงจะไปยังไงแล้วจะไปยังไงโอเค โอเคให้ดีๆให้ดีๆโอเค stop หยุดหยุดหยุดเว้นแล้วไม่ไหวแล้วเว้นไม่ไล่แล้วอ่ะเปลี่ยนตัวกลางเปลี่ยนตัวกลางเดี๋ยวปล่อยเส้นหนึ่งปล่อยเส้นหนึ่ง คราวนี้ลองดูนะมันจะมีจังหวะที่แกทำอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างตัวกลางเงี้ยมันจะเล่น4คนไอ้บอสคนเนี้ย แกเล่น4คน มาให้มาแล้วจังหวะที่มันกำลังจะเปลี่ยนนะให้มาพี่กำลังเซตเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยอยู่ดีทะเลอะทะล่ามาวิ่งอย่างเงี้ย จะว่าโอเคไหม โอเคไหม เพราะอะไร เพราะฉะนั้นตอนที่แกจะมาช่วยเพื่อนแกต้องดูว่าเฮ้ยหนึ่งมันมีตัวนู้นอยู่แล้วมีตัวนู้นอยู่แล้วที่ต้องมาแกจะไปตรงไหนอ่ะ ถูกไหมเอาบอลลองวิ่งแซงพี่ไปดิ มันวิ่งไปนี่พี่แค่หาช่องนิดเดียวเองเพื่อจะมารับตรงนี้แล้วมีอีกตัวอยู่ไอ้วิ่งมานี่ สมมติมันมาช่วยช่องอยู่ไหน ไม่ใช่แกวิ่งผ่าไปตรงกลางเพื่อที่จะบีบตัวเองไปกับคู่ต่อสู้ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เล่นตรงกลางแกคิดหน่อยจะรับบอลจากเพื่อนตรงไหน เอาบอลให้พี่หมู1 นาที1 นาที1 นาทีเล่นเล่นเล่นให้บอล firm ให้บอล firm เอ๊บไอ้ลูกเลียดลูกเลียดอย่าเสียบอลง่ายอย่าเสียบอลง่าย มิดฟิลด์ห้ามเสียบอลง่ายเฮ้ย
ดีมา
นั่นแหละนั่นแหละ firm ใหม่ firm firm ไว้ไอ้วินเนอร์ firm pass หน่อย firm pass หน่อยให้บอลเร็วๆให้บอลเร็วๆอย่าช้าอย่าช้าใครช่วยใครช่วย ให้ ดีมากครับช่วยครับขยับขยับขยับ30
เวทเวทเวท
วิ 30 วิบอส30
สอง
วิ30 วิไล่ไล่ไล่อย่าเสียอย่าเสีย
เวท ข้างบนเลยข้างบน
อย่าเสียโอเค โอ๊บโอเคเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ ให้บอลดีๆมิดฟิลด์
มา เดี๋ยวนี้
หก ขยับขยับตัวเป้าอยู่ไหนตัวเป้าอยู่ไหนโอเค
หนึ่ง
เล่นเล่น ไอ้วินเนอร์ไปไหนวิ่งไปทับใครวิ่งไปทับใคร
ข้างบน
หาพื้นที่ว่างรับบอล 7โอเคบิ๊กไล่หน่อยบิ๊กบิ๊ก
ไปเสียกัน
โอ๊บโอ๊บโอเคอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
มาให้บอลนี้หน่อย
อีกลูกหนึ่งให้บอล firm หน่อยให้บอล firm หน่อย บอลไม่ firm เลยบอลไม่ firm เลย
ข้างบนดีเนี่ย
ยังไงยังไงเท่าไหร่แล้วบิ๊กไล่บิ๊กบิ๊ก
เนี่ย
เอาไปได้เอ๊บเอ๊บลูกนี้ลูกนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วนะเพื่อน
บิ๊กไล่บอลไล่บอลบิ๊ก100% 100% 100% 100% 100%ไม่ท้อแท้ไม่ท้อแท้ไล่ไล่โอเค ลูกหนึ่งเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ดีมากโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเล่นหน่อยอ่ะพร้อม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 เอ๊บเล่นเล่นขยับขยับขยับ โอเคโอเค เล่นดีมากดีมากเลยไล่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 อย่าเสียอย่าเสียอย่าเสีย ห้ามเสียห้ามเสีย ไล่ไล่ไล่ดีมากถูกต้องถูกต้อง
บอลได้ต่อ
บอลประคองไว้เอาบอลประคองไว้อย่าเสียง่ายอย่าเสียง่าย
บอลนอก
โอเค โอเคดีมากถูกต้อง ขยับอ๊บไล่ไล่ไล่ พุชเคลียร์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  อันนี้ลองดูขยับอีกคนมาฝั่งนี้ ไอ้พี่ออกก่อนบอลให้พี่บอลให้พี่ ส่วนใหญ่เวลาที่แกเล่น พอบอลมาจากฝั่งนี้ให้มาแกจะป้าอย่างนี้เลย โอเคไหมอย่างงี้ คิดว่าโอเคไหมข้างนอกโอเคไหมเพราะอะไรไม่โอเค เอาน้ำหนักอะไรอีก ฮะ อะไรนะ มันเล่นต่อยากสมมุติว่าให้มาคุณอาจจะมีโอกาสจับทีนึงแล้ว firm pass ยังไงอันนี้คือหนึ่งอย่างแต่มันต้องเร็วจริงๆในการที่จับแล้ว pass ถูกไหม อย่างที่สองถ้าแกหันหน้าฝั่งนี้ให้มาแล้วแกตวัดเนี้ยถนัดไหม ไม่ถนัดบอลไม่ใหม่เพราะฉะนั้นเวลาที่มันจะมาฝั่งนี้ให้มาแกต้องเปลี่ยนตัวเองมาเพื่อจะไปดึงตัวเองมาแล้วก็เตะมันออกไปอย่างนี้มันถึงจะมีโอกาสที่เล่นได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าแกมาอย่างนี้แล้วแกตวัดไปเนี่ยแกยังไม่เห็นเลยเขาอยู่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือมุมที่มันจะรับบอลให้มามุมที่มันจะรับบอลเนี่ยมันจะเห็นนะซ้ายและขวาอย่างนี้พอเวลาแกเบี่ยงตัวปุ๊บแกสามารถที่จะเตะได้ง่ายขึ้น โอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาเล่นโดยเฉพาะตัวฝั่งเนี้ยคุณจะต้องมีวิธีการที่จับไปให้มาใหม่ให้มาใหม่ให้มาฮึบ จับคืนให้มาจับไปได้ตลอดเวลานี่คือมิดฟิลด์ที่จะต้องเล่นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ ฝั่งนู้นจะต้องเข้าใจมันด้วยว่าตรงนี้เล่นยังไงถ้าแกยังเล่นป้ายไปป้ายมามันก็ไม่ใช่ฟุตบอล นะฝั่งนี้ยิ่งง่ายเลย เพราะฉะนั้นฝั่งนี้แกง่ายมากเลยอ่ะพี่เคียน แกมีแค่ขวากับซ้ายให้แกเล่นตัวนี้แทบจะเสียบอลไม่ได้เลย ไอ้ตัวมัดไล่พี่เลย ให้มา ให้มาเข้ามาไล่ปุ๊บพี่ยังจ่อเดียวออก ไปแล้วเราไม่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง ถ้าเข้ามาช้าให้มาถ้าเข้ามาช้าพี่ยังจับได้ทีนึงจะไปซ้ายหรือขวายังได้เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เสียบอลไม่ได้โดยเฉพาะวินเนอร์แกเสียตลอดไม่ได้ ฮะตัวนี้มีเวลาเยอะมากทำยังไงที่จะเสียบอลให้น้อยที่สุดโดยและไม่เสียด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หนึ่งพอเล่นจะถึง5-6ไม่ต้องไปตัวไอ้ภูมิแล้วไอ้สองคนนี้ support แล้ว concept มันต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลา ถ้าแกไม่คิดถึง concept แกเล่นไปเรื่อยๆแกตวัดตวัดตวัดไปนั้นไม่ใช่ฟุตบอล เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ พร้อมพร้อมพร้อม 1 นาทีเล่นฮึบ
พร้อมเลย
ขยับ โอ้ทัดทัดทัดได้ดี
นับด้วยนับด้วย
ทัดได้ดีให้ firm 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 เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
มา มาพี่
โอเคไปช่วยไปช่วยไปช่วย
โอ้ย
จับได้บอสเอาใหม่เอาใหม่จับได้ไงไม่จำเป็นต้องรีบเลยเฮ้ยเล่น
ไม่
ไม่ยากเฮ้ยไม่ยากโหแกผ่านอันนี้ไม่ได้นี่เลิก โอเคโอเค
เปลี่ยน
ดีมากถูกต้องถูกต้องเล่นต่อเล่นต่อไล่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 30 วิ30 วิ30 วิ ไอ้ตัวบนแล้วตัวบนแล้วตัวบนแล้ว
ปล่อย สอง
ฮึบ เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่ออย่าให้เสียอย่าให้เสีย
หลังเข้า
อย่าให้เสีย
เสียงด้วยเสียงด้วย
เดินยังไงเดินยังไงเดินไปยังไงนะเซตก่อนเซตก่อน
มาเวท
โอเค relax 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 เปลี่ยนโทมัสหน่อยเปลี่ยนโทมัสอีกคนหนึ่งยังไม่พอใจยังไม่ดียังไม่ดี พร้อมเล่นครับ20 วิ20 วิไล่ไล่ไล่ ไอ้บอลเร็วๆบิ๊กรออะไรรออะไรรออะไร เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
เวท มาเยี่ยม
โอเคโอเค firm หน่อย firm หน่อยโทมัสมั่นใจหน่อยโทมัสมั่นใจหน่อย จะเล่นยังไงจะเล่นยังไง
มา
หกแล้วโอเค ดีมากดีมากไล่ไปวินเนอร์ไล่ไล่ไล่ โอเค5 วิ15 วิ15 วิ เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนยังไง ครับ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
เวท
ดีมากถูกต้องถูกต้องไปแล้วที่เดิมดีมาก
มาเวท
เปลี่ยนโอเคเนอเร็วเนอเร็วอีกทีนึงเนอต่อไปได้ต่อไปได้
อ่ะ
โอเคดี
เล่นเล่นเล่น
อ่ะใครเล่นตัวนี้ไอ้พี่ได้เล่นด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้คู่นี้
จับคู่รอไปเลย
จับคู่จับคู่เราไว้ไอ้นี่
เกอร์กับวินไอ้
กับเด
เดเบสเลย
ไปทีละคนนะไปทีละคนเสร็จแล้วเปลี่ยนคู่เลยพร้อมพร้อมพร้อมครับ พร้อมเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ยับคู่ไป
เล่นเล่นโอเค ทำไปเร็วทำไปเร็วทำไปเร็ว ครับให้จบให้จบให้จบ ให้จบให้จบ โอ้โห เล่นเกมรับด้วยให้เขายิงเห็นไหมเล่นเกมรับด้วยเคลียร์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 เดี๋ยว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 ใจเย็นเคลียร์เวลาเล่นตรงนี้ขอให้ firm pass หน่อยแกถอยหลัง โตโนแกเปลี่ยนคู่เลยเปลี่ยนคู่เลย
ยางวงเปลี่ยนป่ะครับ
พยายามให้มันอยู่ประมาณ3 เมตร
เป้าเปลี่ยนครับ
เป้าไอ้บอสไปก่อนไปก่อน
พาร์ทเอ้เน้น
อาร์ตอาร์ต
เรียกกับพื้น
โอ้พาได้ดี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  พร้อมแล้วเล่นพร้อมแล้วเล่นพร้อมแล้วเล่น turn เล่นเลยถ้าพร้อมใคร turn เล่นเลยโอเค offside ระวัง offside ด้วยโอเค back มา อันนี้ข้างนอกฟังด้วยนะข้างนอกฟังด้วยเบสมานี่เร็ว เอาที่นี่ เดี๋ยวนี่ ข้างนอกฟังด้วยนะข้างนอกฟังด้วย ตอนที่คุณมีบอลตอนที่คุณมีบอลใครมันไอ้แตม แต่เข้ามาอีกแต่เข้ามาบอลอยู่นี่บอลอยู่นี่ ตะกี้แกให้แล้วก็วิ่งไปไหนให้แล้ววิ่งไปไหน อย่าวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย offside ใช่ป่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย offside โอเคป่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่แกจะไป Choice แรก choice แรกพี่ต้องการให้หนึ่งยิกจี้เข้าหาเลยถ้าคุณไปได้คุณไปได้คุณไปยิงประตูเลยอันนี้คือ choice แรกที่แกต้องไปต้องทำเห็นไหมถ้าไม่ได้แกมีอะไรเล่นได้บ้าง เล่นอะไรได้บ้าง เล่นยังไงเล่นยังไงเล่นให้ดู ทำอะไรได้บ้าง ให้แล้วไงอีก โอ <laughs> เควิธีการอย่างที่สองอย่างที่สอง พี่จะไปนี่นะปึ๊บ ยิงได้ยิงเลยโอเคแค่นี้เองอันนี้คือสองอย่างนะ ยิงได้ยิงเลยมาให้มา ถ้าเกิดพี่ให้แล้วแกวิ่งไปตามบอลนะให้วิ่งตามบอลเลยปึ๊บ one two ไปยิงประตูเอาแค่นี้ก่อนมีอยู่เท่าไหร่3 choice choice แรกอะไร
จี้
ไปเอง choice ที่สอง
จี้แล้วให้บอส
ให้เพื่อนไปยิง choice ที่สาม one two มี3 choice นะเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเล่น3 choice นี้ก่อนอ่ะกลับมาใหม่กลับมาใหม่ บอลไม่ต้องดึงลงมาต่ำมากแกคาไว้ตรงนั้นอ่ะ ใครคู่ใครคู่ใครไอ้ ไอ้คู่กันก็คู่เดิมก่อนคู่เตะไว้ก่อนเล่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 นพร้อมแล้วไปเลยพร้อมแล้วไปเลย turn แล้วไปเลย turn แล้วไปเลยใครไปเฮ้ยบอล เดี๋ยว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 พี่ทำยังไงตะกี้
เออให้
turn แล้วให้ไม่มีเลี้ยงเข้าไปหา turn แล้วให้เพื่อสร้างจังหวะก่อน ฮึบ บอส ขยับขยับฮึบ โอเคทำยังไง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 อย่า offside อย่า offside ไปเองดิ กลับมาลิงให้เร็วกลับมาลิงให้เร็ว โอเคดีมากบอสบอสเคลียร์เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปรอดูเพื่อนเงยหน้าพร้อมก่อน เล่นเล่นเล่น พี่ยังไม่ไป ยังไม่ไปอ่ะให้มา มาแล้วปึ๊บ แค่นี้เองแค่นี้จริงๆไม่ได้มีอะไรมากเลยเพราะฉะนั้นอย่ารีบลงมาเกิน อย่ามาตอนจังหวะที่เพื่อนยังไม่พร้อม โอเคเปลี่ยนมายักมาเล่นยักมาเล่น เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเคลียร์ตรงนี้ก่อนไอ เอสฟังด้วยเดี๋ยวมันก็เบอร์อีก พี่ไม่ต้องการอย่างนี้ให้มา พอจังหวะแก turn แกพาบอลไปด้วยแล้วเพื่อจะไปตรงไม่ใช่ เอาแค่ turn ตรงนี้พอ turn เพื่อสร้างจังหวะไม่พี่ไม่ต้องการอะไรมากให้มา พี่ต้องการแค่ turn เพื่อสร้างจังหวะส่งแค่นี้ พอส่งแล้วแกจะมีระยะที่มันจะเล่นถ้าแกพาเข้าไปไอ้นั่นวิ่งเข้ามามันก็เหลือระยะน้อยมากเลยเอาแค่ turn แล้วพาแล้วแกเขาไปช่วยมัน ให้เล่น เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงเอาแบบลูกตะกี้เลยนะ อันนี้คือความละเอียดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อาจจะส่งไปมาบอสวิ่งให้มา อันนี้คือสักแต่เตะ ที่ที่ดีที่สุดจะว่าอยู่ตรงไหน หน้าบอสถูกไหมหน้าบอสจะเตะประมาณไหนอะ บอสพร้อม รอพี่ก่อนนะครับครับเอิ้น แค่นี้เองแค่นี้นี่ไปน้ำหนักประมาณครึ่งทางเดี๋ยวมันลงมาเอาแกก็เข้าไปเล่นง่ายมากเลยแต่ถ้าแกสักไปส่งก็เหมือนเมื่อกี้ปุ้ง ไม่รู้เขาบอกให้ส่งก็ส่งไม่ได้ มันก็เสียบอลตลอดอะสิ เอามาก็ เร็วสองคนนี้ได้เร็ว
เวิร์กมึงยืนยังไงมึงถึงจะแปรบอลได้ไหมนั่นน่ะเออเท้าพร้อม
1 2 3 turn ได้แล้วอ๊บ โอเคกล้าเล่นกล้าเล่นจี้หาจี้หาจี้หาดีมากช่วยบอล ทำให้เร็วทำให้เร็ว ให้จบให้จบโอเคเคลียร์เคลียร์บอสยืนเลยไปก็ พี่แนะนำไปกำลังจะดูนะ ไอ้ยักษ์พร้อมบอสพร้อมตลอดนะฟังเสียงถ้าพี่พร้อมพี่จะส่ง ครับ บอส พี่พร้อมจะส่งแล้ว พี่เรียกก่อนที่บอลจะถึงพี่รู้ว่าจะส่งแล้วพี่พร้อมจะส่งแล้วเพราะฉะนั้นแกต้องคิดตลอดอันนี้คิดข้ามช็อตไปเลย เมื่อไหร่ที่แกพร้อมจะส่ง แกเรียกมันแล้วก็พร้อมที่จะไปคราวนี้พอมันวิ่งแกรู้ว่ามันไปตรงไหนก็แค่ส่งไปตรงนั้นเองออกมานะ เล่น บอล บอลยังไม่ทันมาเลยครับ
เออกล้าเทิร์นบ้าง
กล้าไปกล้าไปกล้าไป ไปซ้ำด้วยไอ้เกอร์ไปซ้ำด้วยโอเคเคลียร์เคลียร์เปลี่ยนเลยเอสเข้าแทน ไปไปไป
บอส
ให้แล้วไปเอาให้แล้วไปเอาโอเคจี้เข้าหาจี้เข้าหาจี้เข้าหา
ชินเล่นกับมึงแล้ว
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เลือก choice ที่ดีที่สุดเลย choice ไหนดีกว่า choice ไหนดีกว่า ลองดูดิ เอา choice ที่ดีที่สุดเลย อันนี้พี่จะเพิ่มเติม ย้ำเตือนแล้วก็ลองดูไอเดีย จังหวะที่เราพร้อมจะ turn ถูกไหมถ้าเราพร้อมจะ turn เราส่งยัดได้ไหม ส่งยัดไปที่ตัวไง ได้ไหมเพราะอะไร ช่วยแต่ตอบเพราะอะไร เล่นยากแล้วอะไรอีก อะน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเวลาเราจะส่งให้บอสเล่นทำไง อะ ให้เสียงก่อนนะบอสพร้อมถูกไหมแต่เวลาที่เรา เขาเรียกอะไรเวลาที่เราจะให้เนี่ยให้แค่ครึ่งทางครึ่งทางคือตรงนี้ให้มันวิ่งลงมาเอา ครึ่งทางคือตรงนี้ให้มันวิ่งลงมาเอาแล้วมันจะพาสได้ง่ายขึ้นอันนี้คือหนึ่งอย่างที่แกต้องแก้ไขนะพอเสร็จโอเคบอสครึ่งทางให้มาจังหวะที่พี่ได้บอลเสร็จพี่ทำอะไรต่อ พี่ยืนเฉยๆหรือพี่จ้องจะพาสเลยทำอะไร จี้เข้าหาโอเคจี้เข้าหาคราวนี้พอจี้เข้าหามันอยู่ที่ว่าหนึ่งคุณจะทำยังไงแล้วถ้าคุณมีความสามารถ skill ปุ๊บปุ๊บ ยิงเลย ผมก็ทำได้เลย แต่ถ้าคุณว่าเฮ้ยประเมินแล้วไม่ผ่านทำยังไงได้บ้างมี2 choice ไงอะไรบ้างอะ ส่ง first touch ยิง ไอ้เองถ้าไม่ได้อะถ้าไม่ได้อีกทำอะไร ball pass ยิง ถูกไหมแค่นี้เองมันมีแค่ 2-3 อย่างให้แกเลือกแต่ถ้าแกมาโดยที่ no idea จับ หลอกหลอกก็ยังอยู่บอลอยู่ที่เก่าเลยไม่ได้ไปไหนเลยถ้าแกไปเรื่อยๆไปไปไปเผลอๆไม่จะถึงประตูแล้ว แกสามารถจิ้มได้เลยนี่พี่ยังไม่ได้บอกว่าเฮ้ยออสอ้อมหลังหรืออะไรที่มันมากกว่านี้อันนี้เราเอาแค่นี้พอเป็นในแค่ไอเดียนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เอาไปเป็น feeling เบื้องต้นนะแกลองประเมินตัวเองว่าเฮ้ยจากตรงนู้นน่ะที่เล่น 3-1 ทำไมมันเสียตลอดเลย ทำไมมันส่งแล้วมันยังโด่งตลอดเลยทำไมมันขยับแล้วมันดู ตะกิดตะกัดตะขวงตะอะไรแล้วแต่เยอะไปหมดเลยไม่ได้ เพราะฉะนั้นการจะเล่นให้มันดีคือ จับ pass firm จับ pass firm firm pass เลยนะให้ดีให้เสร็จไป support เสียบอลแล้วไล่คืน มีอยู่แค่นี้เองฟุตบอล มาตรงนี้ 2-1 คุณจะเล่นยังไงที่จะเอาชนะคนคนเดียวแล้วไปยิงประตู ถ้าแกยังชนะ 2-1 ไม่ชนะโอ้โหนี้แล้วจะแกจะชนะใครอ่ะ ยากเลย นะเอาไอเดียไปก่อนนะเดี๋ยวเราต้องซ้อมบ่อยๆวันนี้มันอาจจะเป็นวันแรกที่แกจะได้เข้าใจมันมากขึ้นพี่เชื่อว่าพี่หมูทำอยู่แล้ว แต่แกทำแล้วเนี่ยแกเข้าใจมันแค่ไหนหรือทำแล้วแบบทำแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันก็อยู่ที่เก่า มันก็เอาชนะคนคนเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาคราวหน้าแกจะต้องเฮ้ยมาคือภาพชัดเจนคือจริงๆนะแม่งกล้าที่จะเลี้ยงเลยกล้าที่จะไป วันซ้อมคุณเสียเป็นร้อยลูกก็ไม่มีใครว่าคุณ แต่ขอให้คุณกล้าที่จะไป ถ้ารู้แล้วให้แม่งดักตลอดไปตัวที่สอง ทำยังไงตัวที่สองจะช่วยเพื่อนยังไง แค่นี้เองคุณก็จะได้การยิงประตูเยอะๆดีๆแล้วโอเคไหมเดี๋ยวจะเล่นตรงนี้ประมาณ5นาทีเดี๋ยวพี่หมูทำต่อนะเล่นอีก5นาทีผมจบแค่ตรงนี้นะขอบคุณมากสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยววันหน้าค่อยมาว่ากันใหม่สวัสดีครับ พี่หมูต่อตรงนี้5นาทีก็ได้